เป็นอย่างไรครับ ท่านเศรษฐาซึ่งตอนนี้ ไม่มีคำว่านายกรัฐมนตรีนำหน้าแล้ว เพราะท่านเองก็ไม่ใช่คนดี ท่านเป็นคนกระทำความผิดเป็นคนชั่ว จึงโดนศาลตัดสินให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วก็เรื่องต่างๆที่ท่านซ่อนแฝงความไม่ดี คลางแคลงใจไว้ ในใจของประชาชน โครงการต่างๆรวมถึงดิจิทัลวอลเล็ตมันมีอะไรเบื้องหลังที่ชั่วๆอยู่ ถ้าไม่ยกเลิกต่อไปท่านก็จะโดนคดีหนักโดนลงโทษหนัก แล้วที่สำคัญที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือว่า ท่าน ได้คบคนชั่ว คบ และทำงานกับ ไอ้นักโทษ ขี้โทษ หน้าเหลี่ยมเต้าหู้ ซึ่งทำอะไรผิดๆและไม่ดีเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นเหตุส่งผล ตามมาเป็นเหตุให้ท่าน ต้องหลุดจากตำแหน่ง เพราะแต่งตั้ง คนที่เคยมีปัญหา กับเขา คนที่ร่วมพัวพัน เกี่ยวพันในการกระทำความผิดกับเขา เป็นบุคคลต้องห้าม ไม่ให้ แต่งตั้งเข้ามาทำงานการเมือง เอาง่ายๆก็คือ คนที่คุณแต่งตั้ง รวมถึงโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ก็มาจากความคิดของเขา พูดชัดๆก็คือ คนที่คุณแต่งตั้งจนมีปัญหา แล้วก็โครงการดิจิตอลวอลเล็ต โครงการต่างๆ ก็มาจากนักโทษชายคนนี้แหละ เป็นคนคิด เป็นคนส่งให้คุณทำ ผมไม่เชื่อหรอกว่า คนคนนี้จะไม่รับรู้เรื่องต่างๆของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ผู้ คิด ไม่ผ่านการเห็นชอบจากเขา ทุกเรื่องต้องผ่านการเห็นชอบจากเขา ตอนนี้คุณไม่เหลือเกียรติยศอะไรแล้ว คุณเสียเกียรติยศ หมดแล้ว เป็นอย่างไรเล่า การคบกับคนเป็นไอ้ขี้โทษชั่วโฉด มันเคยทำให้ใครได้ดีบ้าง ตั้งแต่ตัวเขาเอง ก็ยังมีโทษ มีคดี ถูกตัดสินว่ามีความผิด เป็นคนชั่ว เครือญาติเองก็มีคดีโดนคดี หรือที่ชัดๆน้องสาวเขาเองแท้ๆ ก็ยังโดนเขาทำ โดนเขาใช้ จนมีคดีโดนตัดสินว่ามีความผิด แล้วต้องหนีตามเขาไป ต่างประเทศ ต้องหนีตามเขาไป ข้าทาสบริวารที่เคยรับใช้ ก็โดนคดี จน ติดคุก จนแทบจะแก่ตายในคุก อันนี้หมายรวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วย กี่คนเล่าที่โดนคดี กี่คนเล่าที่ต้องหลุดจากตำแหน่ง กี่คนเล่าที่โดนตัดสินว่าผิดลงโทษ โดนตัดสินลงโทษ พวกขี้ข้าฝ่ายแดง ควายแดง ก็ถูกวาทกรรม การล่อหลอกเล่ห์เหลี่ยมทางภาษา หลอกใช้ให้กระทำความผิด เผานู่นเผานี่ จนถูกตัดสินลงโทษ คดีร้ายแรง จนจะติดคุกตลอดชีวิต แล้วบางคน ก็ตายในการชุมนุมเพื่อสนับสนุนเชิดชูเขาให้สมประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นเองนะ จริงไม่จริง ยังไม่ทราบ นั่นก็คือ ช่วงที่เขา ช่วงที่เขา ไปแหย่ทหารที่ราบสิบเอ็ด แล้วทหารออกมา ช่วงที่ทหารออกมา เขาได้ ฆ่า พวกเดียวกันเอง หรือฆ่าประชาชน ที่เป็นพวกแดงเพื่อใส่ร้ายทหาร เพื่อ ปลุกประชาชนให้ลุกฮือขึ้นมา อันนี้ผมคิด ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จริงๆเป็นเดือนๆจริงไม่จริงผมยังไม่ทราบแต่ผมมีสิทธิ์ที่จะคิด มีสิทธิ์ที่จะคำนวณ และวิเคราะห์ เห็นชัดเจน โดยรวมกันขนาดนี้แล้ว ยังจะคบหา อยากยังจะช่วย รับงาน ทำงาน หรือเป็นทาส ให้กับนักโทษชายคนนี้กันอีกหรือ
เพราะแม้แต่ตัวเขาเอง ก็ยัง มีโทษ ยังโดนคดี ยังเป็นนักโทษ เขาเองก็ยังยอมรับว่าเขา กระทำผิด